สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาล ช่วงนี้เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่จังหวัดของเรายังมีผู้ติดเชื้อจากโรคโควิดนั้นเพิ่มขึ้นอยู่ทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้ หนูเรียน หน่วยสัตว์โลกน่ารัก หน่วยสัตว์โลกน่ารักจะมีสัตว์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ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 แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูว่าจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น ในวันนี้คุณครูก็มีเพลงบ้านของสัตว์มาแนะนำให้กับเด็กๆค่ะ เพลงบ้านของสัตว์นะคะ แต่งโดยคุณศรีนวลรัตนสุวรรณค่ะ บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าครอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง บ้านของนกผึ้งมดเรียกว่ารัง บ้านเป็ดไก่ทั้งหมูเรียกว่าเล้า บ้านของม้าวัวควายเรียกว่าครอก บ้านกระต่ายกระรอกเรียกโพรง จากเพลงบ้านของสัตว์นะคะ เรามาดูกันสิคะว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้าง นก ผึ้ง มด จะอาศัยอยู่ในรัง ต่อไป เป็ด ไก่ หมู จะอาศัยอยู่ในเล้า ต่อไป ม้า วัว ควาย อาศัยอยู่ในครอก สุดท้าย กระต่าย กระรอก จะอาศัยอยู่ที่โพรงค่ะ เรารู้จักบ้านของสัตว์กันแล้ว ต่อไป เรามาดูกันสิว่าจะมีสัตว์อะไรอีกบ้าง โดยคุณครูก็จะแบ่งเป็น สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เรามาดูสัตว์บกกันเลยค่ะ สัตว์บกนะคะก็จะอาศัยอยู่บนบก ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าค่ะ จากรูปภาพนะคะก็จะมี แมว สุนัข ลิง สิงโต แกะ แล้วก็ช้างค่ะ ที่จริงแล้วสัตว์บกเนี่ยมีมากมายหลายชนิดมากเลยนะคะ คุณครูแค่ยกตัวอย่างมานะคะ เอ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่า สัตว์บกจะทานอะไรเป็นอาหาร สัตว์บางชนิดก็จะทานหญ้า ทานพืช ผลไม้ หรือสัตว์บางชนิดก็จะทานเนื้อค่ะ อย่างเช่น สิงโต หรือว่าเสือนะคะ ต่อไปเรามาดู สัตว์ปีก สัตว์ปีกก็จะมีทั้งสัตว์ที่บินได้แล้วก็บินไม่ได้นะคะ สัตว์ปีกนะคะก็จะมี นก มีไก่ มีเป็ด รวมถึงนกกระจอกเทศหรือว่าเพนกวินก็เป็นสัตว์ปีกด้วยนะคะ แล้วสัตว์ปีกก็จะรับประทาน ผลไม้ผักหรือว่าเศษอาหารนะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์น้ำ สัตว์น้ำก็จะอาศัยอยู่ในน้ำและสามารถหายใจในน้ำได้ด้วยนะคะ สัตว์น้ำก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น มีเกล็ด มีครีบ มีหนวด จากภาพนะคะก็จะมี วาฬ ปู ปลาหมึก ปลา และม้าน้ำค่ะ อาหารของสัตว์น้ำนะคะก็จะมีสาหร่าย หรือว่าปลาขนาดเล็กค่ะ ต่อไป สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเกล็ดนะคะที่ปกคลุมไว้ค่ะ อย่างเช่น จระเข้ งู หอยทาก และอาหารของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็จะมีแมลง พืช หรือสัตว์บางชนิดก็จะทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ จากที่เราได้เรียนมา ก็จะมีสัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์น้ำ และสัตว์เลื้อยคลาน เดี๋ยวเราไปดูใบงานในสัปดาห์นี้กันเลยนะคะ ใบงานใบแรก คุณครูก็จะแบ่งเป็นน้องอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสองและสามนะคะ น้องอนุบาลหนึ่งให้เขียนตามรอยปะค่ะ ส่วนพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ ให้เขียนคำศัพท์ลงบนเส้นบรรทัด จากนั้นระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ เรามาดูกันสิว่า มีรูปสัตว์อะไรบ้าง สัตว์บก ช้าง กระต่าย แกะ ต่อไปสัตว์ปีก ไก่ เป็ด นก ต่อไปค่ะ ใบงานใบที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ เหมือนเดิมเลย น้องอนุบาลหนึ่งให้เขียนตามรอยปะ ส่วนพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามให้เขียนตามคำศัพท์ลงบนเส้นบรรทัดค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง สัตว์น้ำ ปลา ปู ม้าน้ำ ต่อไปสัตว์เลื้อยคลาน จระเข้ งู เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปใบงานใบที่สามในสัปดาห์นี้ค่ะ เหมือนเดิมเลย คุณครูจะแบ่งเป็นน้องอนุบาลหนึ่งและพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ ใบงานใบนี้คุณครูก็จะมีคำศัพท์มาให้ แล้วให้เด็กๆระบายสีรูปสัตว์ให้ตรงกับคำศัพท์ค่ะ ให้น้องอนุบาลหนึ่งนะคะ เขียนตามรอยปะ ส่วนพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามให้เขียนตามคำศัพท์ลงบนเส้นบรรทัดค่ะ อย่างเช่น ในกรอบแรกนะคะก็คือจระเข้ แล้วรูปไหนเป็นรูปจระเข้ให้เด็กๆระบายสีรูปนั้นเลยนะคะ ต่อไปใบงานใบที่สี่ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ รูปภาพสัตว์และบ้านของสัตว์ค่ะ และใบงานใบสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ เหมือนเดิมเลย คุณครูก็จะแบ่งเป็นน้องอนุบาลหนึ่งและพี่อนุบาลสองและอนุบาลสามค่ะ ใบงานนี้นะคะก็จะคล้ายๆกันเลย ให้เด็กๆโยงเส้น จากลูกเป็ดนะคะ ไปหาฝูงเป็ดที่อยู่ข้างล่าง เอ๊ะ แต่ว่าเด็กๆจะใช้เส้นทางไหนนั้น ให้เด็กๆหาให้ถูกต้องด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมคะว่าใบงานในสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนของสัปดาห์นี้ด้วย ก็คือหน่วยสัตว์โลกน่ารักค่ะ และในสัปดาห์หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราลองมาติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำกันบ้านด้วยนะคะ